ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับนี่วันนี้มาอู่น้องนะครับนี่ของ FC สระแก้วนะครับ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ เตรียมส่งมอบครับแต่ว่ายังไม่ได้โทรไปบอก FC สระแก้วนะครับ ดูฤกษ์ดูยามเลยครับนี่ FC สระแก้วครับรถเสร็จแล้วนะครับนี่ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็ โทรมาทักโทรมาสอบถามทางอู่ได้เลยนะครับนี่ ว่าจะให้ส่งรถวันไหนนะครับ นี่ครับเอาให้ก่อนปีใหม่นะครับอย่าใกล้ๆวันปีใหม่ครับนี่ เพราะว่ารถติดนะครับนี่เพราะว่าเราลากไปนะครับไม่ใช่ว่ารถสไลด์นะครับ นี่ ของ FC สระแก้วนะครับนี่ก็เสร็จสิ้น 100% นะครับ นี่ ดูลวดลายนะครับนี่ ลายนี้ก็ สีก็เจ้าของรถเลือกเองนะครับนี่สี ก็ทางอู่ก็ออกลายให้ครับนี่ทางสีก็ FC สระแก้วเขาเลือกเองนะครับ นี่ทางอู่ก็จัดให้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ สีครับนี่ ถ้าใครสนใจนะครับรีบเลยนะครับนี่ คันต่อไปต่อจากคันนี้ก็เป็นของชุมพลบุรีครับของลุงเพ็งนะครับนี่ คันสีมารอเรียบร้อยแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูคันนี้ก่อนนะครับนี่ สองเกียร์ครับแต่ว่าเพลาเดียวนะครับนี่ นี่นะครับที่ผมบอกคลิปที่แล้วว่าจะเสริมแหนมให้ครับนี่แหนบตัวใหญ่เลยครับนี่ นี่นะครับตัวนี้เป็นแหนบ10 ล้อนะครับ ได้ข่าวว่า FC สระแก้วจะเอาไปขนมันนะครับ ทางอูก็จัดให้เลยครับนี่ 5-6 ตันเลยครับ 5-6 ตันยังไหวเลยนะครับนี่ไม่ได้คิดเพิ่มนะครับ เสริมให้นะครับนี่ได้ข่าวว่า FC สระแก้วเอาไปขนมัน ก็ทางอูก็เสริมให้ครับนี่ นี่เสียงครับ นี่ครับ โอ้ท่อก็ลั่นๆเลยครับนี่ทางอู่เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับนี่ทางอู่ทำท่อให้ครับนี่ เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับแป๊บหนึ่งนะครับนี่ ให้ดูสีครับนี่ ฟงไฟก็เดินให้เรียบร้อยหมดแล้วครับนี่ เหลือรอขับทดสอบนิดๆหน่อยๆครับ ก่อนส่งมอบครับ เวลาเอาไปแล้วจะได้ไม่ต้อง โทรมาหาอู่ครับนี่ ทางอู่ก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดแล้วครับนี่ทั้งน้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์ครับเกียร์2ลูกก็ถ่ายให้หมดเรียบร้อยเปลี่ยนเป็นของใหม่หมดเลยนะครับนี่ นี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องของทางอู่ครับใช้ทดลองก่อนครับ ตัวนี้สตาร์ทกุญแจเนาะ เอาสตาร์ทฟังเสียงดูหน่อยเสียงเป็นยังไง
แบตไม่มี
เอ้าเบ็ดใส่แล้วเตอ
ใส่แล้วแต่แบตไอ้นี่แบต ฉุกเฉินแบตเก่า
อ๋อแบตฉุกเฉินแบตเก่า
ยังไม่ได้เอาแบตใหม่มา
โอ้ว่าอยากจะฟังเสียงหน่อย FC อยากฟังเสียงหน่อยเจ้าของรถเขาอยากฟังเสียงอยู่นี่ พ่วงไม่ได้บ่นี่
นะเอ็งตัดไปหรอ
สตาร์ท ได้ไหมสตาร์ทมือดูก่อนครับแต่ตัวนี้เป็นสตาร์ทกุญแจนะครับ แต่ว่าแบตยังไม่ได้เอามาใส่นะครับ แบตนี้เป็นแบตเก่า นี่เจ้าของรถเขาอยากฟังเสียงเป็นยังไงเสียง ดุดันไหม โอ้
โอ้ริงสันริงสัน
ใจเย็นใจเย็น
ริงสัน หน่อยหน่อยหน่อย
เดี๋ยวเหยียบคันเร่งให้ครับนี่ เครื่องเย็นเครื่องเย็นครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนี่ฟังเสียงครับ โอ้ ฟังเสียงครับนี่ ถูกใจหรือเปล่าครับเจ้าของรถครับนี่ ฟังครับ ว้าว เสียงสุดยอดเลยครับนี่ ของ FC สระแก้วนะครับเสียงก็จะประมาณนี้เลยครับ ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ ดูครับนี่ ไอ้ยะ ไม่ธรรมดาครับเสียงนี่หอบหอบ นี่ ใครชอบประมาณนี้นะครับติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวนะครับนี่ ดูครับนี่เสียง นี่ครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราส่งอย่างเดียวครับนี่ ระบบไฟเดินหมดแล้วครับนี่ ดูข้างหน้านะครับนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ของ FC สระแก้วนะครับนี่ ไฟก็เรียบร้อยเดินระบบไฟเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ เรียบร้อยหมดแล้วครับนี่เครื่องตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เครื่องนี่ครับเป็นเครื่องของทางอู่ครับนี่ เอามาลองเครื่องลองอะไรครับก่อนส่งมอบนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ลอง ไม่ได้ลองแล้วส่งมอบเลยนะครับนี่เราลองทำการเช็คเบรกคลัตช์ให้เรียบร้อยก่อนครับก่อนส่งมอบนะครับ ระบบของเหลวเราก็ถ่ายให้หมดเรียบร้อยแล้วครับก่อนส่งมอบ ว่าอยู่คนละจังหวัดนะครับเนี่ยเวลามีปัญหาแล้วมันยากครับ ระบบเช็คเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่ก่อนส่งมอบนะครับนี่ระบบไฟก็ เช็คเรียบร้อยแล้วครับนี่ หาวันรอเลยนะครับนี่ FC สระแก้วครับ จะรับรถวันไหนครับรถพร้อมส่งแล้วนะครับนี่
รับตุ้งกูอ้อ
ถ้าได้วันยังไงครับโทรมาทักมาบอกทางอู่ด้วยเลยนะครับนี่
ตีไม่เติมมั้ง
เพราะว่าทางอู่พร้อมแล้วนะครับ ระบบเช็คไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ เหลือแต่ FC สระแก้วครับหาวันได้เลยนะครับว่าจะรับรถวันไหน ทรงลวดลายก็นี่เป็นเจ้าของรถครับนี่ เขาชอบสีประมาณนี้ครับไม่ใช่ว่าทางอู่ทำเองนะครับ เจ้าของเขาอยากได้สีประมาณนี้ครับทางอู่ก็จัดลายให้แบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ถูกใจ FC สระแก้วหรือเปล่าครับถ้ายังไงก็ ตอบมาทางช่องผมก็ได้นะครับว่าถูกใจหรือเปล่าครับนี่ FC สระแก้วครับ นี่
ตัวนี้ไหน
ถ้าใครชอบประมาณนี้นะครับนี่ผมบอกเลยว่าราคานี่ไม่แพงอย่างที่คิดครับ
ผมเอาเจงมือปี
โทรมาสอบถามได้นะครับเนี่ยเรื่องราคารถ นี่ถ้าไกลครัวรถแพงครับไม่มีเงินครับนี่โทรมาสอบถามเลยครับนี่รถ ผมบอกเลยครับเช็คอู่อื่นก่อนได้เลยครับนี่ค่อยมาสอบถามทางอู่ต่อเติมทรัพย์เอาครับ ว่าราคาเท่ากันไหมครับนี่ ผมบอกเลยว่าไม่แพงนะครับ ของสระแก้วเป็นเกียร์2ลูกนะครับนี่ เกียร์ลูกแรกครับเกียร์ลูกที่2ครับนี่ แต่ว่า FC สระแก้วเอาเพลาเดียวนะครับ ไม่ได้เอา2เพลาครับ นี่ถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ คันต่อไปก็เป็นของชุมพลครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับคันซีของชุมพลบุรีครับ นี่นะครับคันของลุงเพ็งนะครับนี่ชุมพลบุรีครับนี่ เนียบก็ทางอู่เสริมให้หนาๆเลยครับนี่2เกียร์เพลาเดียวเนาะ ชุมพล
ใช่
2เกียร์เพลาเดียวเหมือนกันกับของสระแก้วนะครับ นี่ครับนี่ คันซีก็คัดมาอย่างดีครับไม่มีรอยผุรอยร้าวนะครับนี่ ของลุงเพ็งไม่ต้องห่วงนะครับนี่ ต่อจากไอ้สระแก้วแล้วครับนี่คันซีก็เตรียมไว้แล้วครับนี่ เกียร์ก็กำลังวางตำแหน่งอยู่ครับนี่แต่ยังไม่ได้วางนะครับแค่ เอาจับมาวางก่อนครับนี่กำลังหาตำแหน่งอยู่ครับนี่
ฝากถึงชุมพล
อด นี่
อีกท่านหนึ่งด้วยอยู่บ้านอาหารน่ะไอ้โทรมาด้วยเบอร์โทรหาย
อ๋ อฝากไปถึงไอ้ FC ชุมพลอีกคนหนึ่งนะครับอยู่บ้านระหารนี่ พอดีเจ้าของอู่ทำเบอร์โทรหายครับ ติดต่อมาหาเจ้าของอู่ด้วยนะครับ นี่ ถ้าไม่มีเบอร์โทรอู่ยังไงเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรอู่ไว้ใต้คลิปนะครับนี่ ติดต่อมาทางอู่ด้วยนะครับเพราะว่าคันนั้นเป็นดำเนาะ
เป็นดำ
ดำครับ
แขวนล้อ
ดำแขวนล้อนะครับ นี่ถ้ายังไงมาคุยรายละเอียดกับทางอู่อีกทีหนึ่งนะครับนี่ ทางอู่มีข้อเสนอใหม่นะครับ เรื่องแขวนล้อเนี่ยว่าจะเป็นดำนี่ ครับถ้ายังไงครับติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่คันนี้ของลุงเพ็งนะครับนี่ คันซีก็สวยๆเลยครับนี่ไม่มีผุมีร้าวนะครับ นี่ power นี่พวงมาลัย power อ๋อพวงมาลัย power ครับในของลุงเพ็งนะครับ ครับถ้ายังไงก็ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ สวัสดีครับ